ค่ะ วันนี้ก็มาจะเจอกับน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้นะคะน้องฝนก็มีรถตอนเดียวทำเงินทำงานนะคะ มาฝากพี่ๆกันค่ะ ทั้งสองคันนี้นะคะนี่สภาพสวยเดิมโรงงานสวยเดิมป้ายแดงนะคะ พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถเอาไปทำเงินทำงานนะคะ วันนี้สามารถติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ 0810932445 0810932445 สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ รถทุกคันนะคะ เรามี warranty หลังการขาย แล้วก็รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะคะ รถไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไมล์แท้100%ทุกคันเลยนะคะ พี่ๆคนไหนที่หาอยู่นะคะ รถสภาพสวยๆนะคะ สามารถเข้ามาดูรถได้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีสี่แยกตาปานนะคะ น้ำฝนยินดีให้บริการกับพี่ๆทุกคนเลยนะคะ สนใจก็สามารถ inbox กันเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะพี่ๆคะเดี๋ยวตามน้ำฝนมาชมสภาพรถมาดูสภาพตัวรถกันดีกว่าว่า ในแต่ละคันเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคันแรกคันนี้กันก่อนเลยนะคะ Toyota revo นะคะ 2.4 Entry นะคะ ปี 2024 นะคะ คันนี้ไมล์แค่ 50,000 เท่านั้น ไมล์น้อยมากๆ ไมล์แท้ด้วยนะคะพี่ๆคะไมล์น้อยไมล์แท้ 100%นะคะ คันนี้ราคาเพียง 489,000 บาทเท่านั้นนะคะ ประวัติดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ รถทุกคันเรามีการตรวจเช็คให้มากกว่า 274 จุด มีบริษัทนอกที่ทางเสรีไทยนำเข้ามาตรวจเช็คว่ารถคันนี้ชนมาไหมพลิกคว่ำมาไหมน้ำท่วมมาไหมกอไมล์มาไหมตรวจเช็คได้หมดทุกคันเลยนะคะพี่ๆขามั่นใจได้เลย เราไม่มีการเอารถที่ชนมา เอารถที่กอไมล์มาขายพี่ๆอย่างแน่นอนค่ะ พี่ๆคนไหนที่หาอยู่นะคะ เอาไปทำงานเอาไปวิ่งงานก็สามารถติดต่อน้องฝนได้นะคะคันนี้รถสภาพสวยมากๆ ผ่อนเริ่มต้นแค่ 8,000 เท่านั้นฟรีดาวน์ได้เลยนะคะพี่ๆขาใครสนใจนะคะ ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน และมีบริการส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะคะคันนี้มาในโฉมหน้าหมูป่าหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ นี่เลยนะคะ สัญลักษณ์โตโยต้าอยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถนะคะคันนี้หน้าหมูป่าแบบนี้นี่ไฟไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ ใสกิ้งใสสะอาดเลยนะคะพี่ๆขานี่ค่ะ นี่ สวยมากๆนะคะ นี่ใครบ้างไม่อยากได้นะคะ น้ำฝนยังอยากได้เลยนะคะพี่ๆขาเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะคะล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ สภาพเดิมๆเนาะนี่มีเม็ดทับทิมอยู่ด้านข้างมาให้เรียบร้อยนี่ไฮรักนะคะกระจกเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถเป็นสีบอลนะคะ ตรงนี้ก็ มีคิ้วมาให้เรียบร้อยนะคะ ใครอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักมาบ้านเขียวน้องฝนได้เลยนะคะ 0810932445 นะคะ 0810932445 ทักมาในบ้านเขียวได้นะคะพี่ๆคะตู้ใหม่แกะกล่องนะคะ ตู้ยังไม่ได้ใช้งานนะคะ พี่ๆก็เอาไปประเดิมใช้งานกันเลยนะคะ ไม่ผ่านการใช้งานเนาะ เราใส่ตู้ใหม่แกะกล่องมาให้พี่ๆนะคะ ตู้ความสูงอยู่ที่2เมตร10นะคะแป๊บไม่ใช่แป๊บอ่ะข้างในเป็นไม้ดานอัดนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูด้านในสักนิดหนึ่งนะคะ สักครู่นะจ๊ะ อ๋อ ต้องเปิดฝั่งนี้ก่อน นี่ค่ะพี่ๆค่ะตู้ใหม่จริงๆนะคะ เราไม่ได้เอาตู้เก่ามาค่ะ มาขายพี่ๆนะคะ ตู้ใหม่สภาพสวยเดิมนะคะ รับประกันนะคะ รถของเราไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ สภาพสวยหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านบนก็ ติดตั้งไฟมาให้เรียบร้อยใช้งานได้ปกติเลยนะคะพี่ๆค่ะแม็กไลเนอร์ก็สภาพคงสวยงามนะคะ นี่ สวยไหมพี่ๆคนไหนที่สนใจอย่ามัวแต่มองนะ เดี๋ยวรถจะติดจองนะคะ รถหายากมากตอนนี้ค่ะพี่ๆรถหายากมากนะคะ รีบตัดสินใจนะคะ เดี๋ยวก็ติดจองนะคะคันนี้สวยมากๆนะคะ เป็นสีบรอนซ์นะคะ สีหายากสีสวยด้วยนะคะนี่ค่ะ นี่เลย ให้ดูทุกซอกทุกมุมของตัวรถเดี๋ยวให้ดูช่วงล่างนิดนึง นี่ช่วงล่างนะคะ เสริมแหนบมาให้นะคะ นิดนึงนะจ๊ะก็รองรับน้ำหนักประมาณ2ตันได้แหละยางสแปร์ล้อสแปร์อะไรก็มีมาให้ครบนะคะ อุปกรณ์มีมาให้ครบนะคะพี่ๆขานี่ค่ะ ใครสนใจนะคะ รถตู้นะคะทึบรถตู้ทึบนะคะ ติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ 081-093-2445 นะคะ 081-093-2445 โทรติดต่อได้เบอร์นี้แอดบ้านเขียวมาได้เลย คันนี้ปี 24 ราคา 489,000 บาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋าสภาพสวยมากๆหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ อ่ะส่วนคันนี้นะคะเรามารถวัยรุ่นบ้างวัยรุ่นชอบกันนะคะ Isuzu D-Max Spark EX 3.0S คันนี้นะคะ ปี 2020 สีขาวรอๆคันนี้นะคะคันนี้นะคะ ราคาเพียง 489,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นแค่ 8,000 เท่านั้นนะคะ รถมือเดียวป้ายแดงนะคะ พี่ๆจ๋าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวรถกันดีกว่าด้านหน้านี่ค่ะ Isuzu อยู่ตรงกลางของตัวรถเลยนะคะ นี่แบบนี้เลยหน้าพิษโลกนะคะ ไฟไม่มีคราบเหลืองใสกิ้งใสสะอาดเลยนะคะ นี่ค่ะ ไฟตัดหมอกอะไรยังไม่มีนะไฟตัดหมอกแต่ไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างนะคะนี่ค่ะ แบบนี้เลยตัวรถสีขาวนะ นี่ค่ะ อาจจะมีรอยน้ำนิดนึงนะคะ นี่แบบนี้เลย ยางก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะคะล้อแม็กแต่งให้เรียบร้อยนะคะ นี่มีเม็ดทับทิมอยู่ด้านข้างคันนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะคะ สภาพสวยมากๆพี่ๆประตูมือจับก็จะเป็นสีดำตัดกับตัวรถสีขาว นี่ สวยมากนี่ล้อหลังนะคะ บรรทุกหนักได้ 4-5 ตันนะจ๊ะล้อหลังก็เป็นยางบรรทุกนะคะ XCD2 นะคะของมิชลินนะคะ มาให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องมาทำอะไรเพิ่มแล้ว แค่มาออกรถเนี่ยก็ไปวิ่งงานได้แล้วนะคะพี่ๆขาอย่ามัวแต่มองนะ เดี๋ยวรถน้ำฝนติดจองนะคะ รีบจองเลยนะคะ จองออกรถเพียง 999 บาทเท่านั้นนะคะ พี่ได้รถสวยเอาไปขับได้รถสวยเอาไปใช้งานอย่างแน่นอนนะคะ นี่ช่วงล่าง เสริมมาให้ทุกอย่างเลย แป๊บเสริมมาให้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแหนบสาแหรกตรงเตงโช้คไขว้คู่สกีนะคะ มาให้ครบดูกันชัดๆ นี่ค่ะ สวยไหมเอ่ยพี่ๆคนไหนที่หาอยู่นะจ๊ะรีบเลยตอนนี้รถหายากมากนะคะ หายากมากๆจริง ๆนะคะเนี่ยก็นี่ มีเหล็กค้ำหลบป้ายมาให้ด้วยนะคะพี่ๆขานี่วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น นี่ค่ะ แม็กไลเนอร์ก็โอเคนะคันนี้แล้วก็ดามกระบะหลังมาให้ด้วยนะคะนี่ค่ะมีทั้งหมด 3 จุดนะ ตรงกลางนี้ 1 จุด แล้วก็ตรงนี้ 1 จุดนะคะ แล้วก็ฝั่งนู้น1จุดนะคะ ดามมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีที่กั้นด้านหลังมาให้เรียบร้อยนะคะคันนี้ก็มาด้วยคอกนะคะ ความสูงอยู่ที่ 10 ชั้นครึ่ง แป๊บน้ำเงินแซมเลดนะคะพี่ๆจ๋าแป๊บน้ำเงินแซมเลดนะคะ นี่เลยแบบนี้เลยนะคะ นี่ด้านบนก็ใส่เขาเรียกอะไรดันไปข้างหน้าให้นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะวางของได้อีกนิดนึงนะคะพี่ๆค่ะตรงนั้นเลยนะ นี่ มีใครที่สนใจอยู่บ้างไหมคะ ตอนเดียวคอกรั้วเพลารอยบรรทุกหนักประมาณ 4-5 ตันนะคะอันนี้เลยคันนี้เลยนะคะ ไฟเลี้ยวไฟเบรกอะไรก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่มีคราบไม่มีแตกนะคะ สภาพยังสวยเดิมแท้แน่นอนนะคะนี่ค่ะเราไม่ขายนะคะ รถชนรถพลิกคว่ำน้ำท่วม เราไม่ขายนะคะ เราคัดแต่รถสวยรถเกรด A มาขายเท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะพี่ๆคนไหนที่หาอยู่นะ มาเลยค่ะพี่สามารถมาออกรถกับน้องฝนได้นะคะ หรืออยากจะดูออนไลน์นะคะ ช่องทางออนไลน์น้องฝนก็เขียนเลยว่าน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ หรือว่าอยากจะบ้านเขียวน้องฝนหลังไมค์ก็ได้นะคะ 081 093 2445 081 093 2445 ทักมาได้เลยนะคะพี่ๆค่ะพร้อมนะคะ จัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านแล้วก็ไปส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะคะ รีบตัดสินใจนะ ตอนนี้รถคอกรั้วหายากมากๆค่ะพี่ๆขาของเรามีน้อยจริง ๆนะคะ ใครที่หาอยู่อย่ามัวแต่มองเดี๋ยวรถน้องฝนจะติดจองนะคะอ่ะเดี๋ยวขอย้ำสเปคอีกนิดนึงนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ รถคอกรั้วเพลารอยนะคะคันนี้นะคะ Isuzu D-Max นะคะ Spark EX 3.0S คันนี้ปี 2020 สีขาว สวยๆ หล่อๆ เท่ๆ รถมือเดียวป้ายแดงคันนี้นะคะ ราคาเพียง 489,000 บาทเท่านั้นนะคะ สภาพสวยเดิมแท้แน่นอน คันนี้นะคะผ่อนอยู่ที่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้น ประวัติดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ พี่ๆ คนไหนสนใจทักบ้านเขียวมาได้เลยค่ะ และส่วนรถตอนเดียวตู้ทึบคันนี้นะคะ Toyota revo 2.4 Entry คันนี้ ปี 2024 คันนี้ราคาเพียง 489,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นแค่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นสำหรับใครสนใจทั้ง 2 คันนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อน้องฝนมาได้เลย 081-093-2445 45 081-0932445 โทรมาได้เลยนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน และมีบริการส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านนะคะ จองออกรถเพียง 999 บาทเท่านั้นสำหรับวันนี้น้ำฝนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ